ไม่พักกล้อง จะตั้งนะ3 2 1
ชูรถชูรถ
อ้าว นี่สันนะจ๊ะ มาทำไมเนี่ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
เอา โอ้สวัสดีสวัสดีเอากองไว้ตอนนั้นแหละ
โอ้
โอ้ มีอะไรเยี่ยมเห็นว่าร้านของน้องนี่แหมหลังห้องน้ำแปลกนะ
แปลกยังไง
นี่ห้องเดียวเข้าไป4-5 คนได้ยังไงผู้หญิงเข้าน้ำผู้ชายได้ยังไงเข้าออกมาแล้วเหมือนหนีเป็นหวัดหนวดเลยอะไรเนี่ย
คุณรู้ได้ไง คุณรู้ได้ไง
ผมมีกล้องผมมีคลิปดูไหมมีคลิปไหม
ได้
เดี๋ยวเราก็ดูไปสองคน
ได้เหรอจริงเหรอ
เออ ดู สองคนนะ
เฮ้ย
พี่ไปสองคนนะ
นี่ไปห้องน้ำยังเก็บสวยเลยเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ผมก็มีคลิปของผม
เฮ้ยมีเหมือนกันเหรอ เอ๊ะน้องเป็นรุ่นพี่จริงเลย
เข้าไปใกล้ๆมาได้ป่ะ เรารักกันเรารักกันเรารักกันใช่ไหม
มีคนถามว่าเราโกรธกันไหม
เราไม่ได้โกรธกันเลยนี่เราโกรธให้ดู
ไม่โกรธ กอดเลยกอดเลยกอดเลย กอดเลยกอด
เรารักกัน
เอาแล้วกัน เดี๋ยวจะจำอะไรนะ
นะ
เดี๋ยวจะตีอะไรนะ
เดี๋ยวตีแสกหน้า จำไว้
เขาคิดว่าเรามีเรื่องกันละ
อย่าให้ คุณไปไหนผมจะตามไปที่นั่นทุกที่เลยบอกให้
โอ้ไปเข้าที่ไหนยังไง
ผมจะตามไป
ฟังหมดเลย
ได้
อยากจะเอ่ยทุกคำนะแต่เขาพอ
<laughs> โอเค
แล้วมีที่นั่งเหรอ
เอาเลยไหม
ถามว่าพี่บุกรุกไหมเนี่ย
ไม่ได้บุกรุกผม พี่ผมให้ทุกที่อยู่แล้ว นั่งไหน นั่งเนี่ยนะ
โอ้ย
ไม่มี
แล้วยังไงเนี่ยแล้วยังไงวันนี้ท้าอะไรพี่ยังไง
ก็ไหนๆก็มาแล้วก็อยากให้กินเมนูใหม่ไม่ใช่เมนูใหม่เมนู พ่อมึงตาย
โอ้โห นี่แหละที่มาร้านนี้เพราะอย่างนี้เลย
มันรู้เลยใช่ไหม
พลาดจริงอ่ะ
ทำไมภาพเป็นยังไง
พลาดจริงไงรู้ไหม
ทำไม
รู้เลยรู้ไงว่าพ่อพี่ตาย พ่อพี่ตายมา5 ปีแล้วเนี่ย
งั้นเอามา 5 จาน
โอ้ โอ้ แต่เรานี่ก็เข้าอาหารเราเร็วนะ
มาดิลงมา
ออกไปนี้ออกไปนี้
เงียบเงียบเงียบแหม ยักคิ้วยักคิ้วยักคิ้วอีกแล้ว ยักคิ้ว
ไม่ยักก็ไม่ได้เขาบอกให้ยัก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 
เดี๋ยวเมนูใหม่จะเป็นเมนูใหม่เป็นเมนูไก่แดงด้วยหมูแดงด้วยให้กินอย่างละครึ่ง
ผมมี ไปดูทั้งไก่แดง นั่งดูดีๆแท้ๆเรียบแป้ซะงั้น คนเขากันตลอดเลยเนี่ยชีวิตบอกโอ้ยจริงๆต้องเรียกเฮียฮง
นะฮะ
เฮียฮงผมนั่งอยู่ดีๆเฮียฮง
ทำไมครับ
ใครก็ไม่รู้เฮียฮง เรียกแป้ให้สมอย่างเฮียฮงแล้วไม่ต้องห่วงใจเย็นอยู่แล้วเดี๋ยวเขาดูแล้วกันว่าใครเขา แรง มันมีสื่ออยู่แล้วนี่เขาไลฟ์อยู่แล้วนี่
ตีแสกหน้า อย่าให้กูแฉนะ
เราก็ทำตามมันเนาะ
ก็ขับรถอยู่ดีให้แวะโลตัสซื้อแว่นมาใส่หน่อย
เราก็ทำตามมันน่ะ
ก็มีพ่อมึงตาย
บะหมี่พ่อผมตายโอ้พ่อผมตายพอดีเลยก็5-6 ปีแล้ว อยากให้มาสมานฉันท์กันนี้นะโอ้ถ้าเกิดแกมาอยู่นี่นะโอ้โห
ใช่
มีตายก่อนพ่อด้วย
นี่ตายก่อนพ่อ
ทำไมถึงว่าตายก่อนพ่อมันเยอะ
มันใหญ่กว่าพ่อมึงตายไง
ใหญ่ โอ้โห
คือถ้ามันกินบทมึงตายก่อนพ่อแน่ แล้วก็มีอย่างนี้ก็มีตายพร้อมพ่อด้วย ก็มีแต่ชามเล็กไปเรื่อย จนตอนนี้ชามใหญ่หมดก็ไปสู่สุคติ
เพราะว่า
ก็เป็นพ่อมึงตายเสร็จแล้วเป็นชั้นๆอ่ะ
ใครจะ ยักษ์คิ้วพอง
เขารู้ทั่วประเทศว่าคือใคร
ตันนะจ๊ะ
ชูชกนะจ๊ะ
โอ้อันนั้นฉลองครบ1 ปี จานเท่าไหร่เนี่ย
insert ไปเลย จานเท่านี้ครับเพราะว่าจานจะเสิร์ฟก็
ไม่ใช่ราคาสิ
อ๋อ
เอ๊ะ
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ เฮ้ยไม่ใช่พันนั้นสุปกติ 860
1,130 ปกติแล้ว860
860 860
กินได้เป็น10 คน
ใช่10 คน
เฉลี่ยคนละ86 บาท
เขาใกล้กันหน่อยใกล้กันหน่อยมันมีช่องตรงกลาง รักกันหน่อยรักกันหน่อย
รักกัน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 
รักอีกแล้ว มันเป็นคืนที่ได้กันไหนเหี้ย
ดูรถกับสันนะจ๊ะมารักกัน ดีนะไม่อ้วนพ่อ
นี่
อะไร โอ้ยเมนูก็แปลกๆนั่นเลย
เมนู
คนเดียวก็เสียวได้110คนเหแห่งกระดูก คู่ขาและคู่ชาเนี่ย
คู่ขาเหมาะสำหรับคนสองคนผัวเมียคู่เกย์ทอมดี้ได้หมด สามเศร้าสำหรับคนสามคนเหมาะสำหรับสามคนผัวเมียกำลังดี
คนเดียวจะได้110คู่ขาเนี่ย200เยี่ยมยาก
เยี่ยมญาติมันจะเป็นถาดหลุมเนี่ยนึกถึงตอนพ่อป่วยได้ไหม ตอนพ่อป่วยที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีถาดหลุมมาให้ไงนั่นแหละชุดเยี่ยมญาติเป็นอย่างนั้น
สามเศร้า
สามเศร้าก็สามคนผัวเมียไง
คนผัวเมียมีทั้งซุปกระดูก250คุ้มงะอะไรเนี่ย คุ้มเง่า
คุ้ม เงาเงา
คุ้มเง่าเง่า
คุ้มเงาเงาแบบก็มันจะแบบเหมาะสำหรับ4 ถึง 7 คนประมาณนี้
ทำไมต้องโคตรโง่ๆด้วย
ก็ไม่โง่ไม่น่าสั่งหรอกไม่โง่ไม่สั่งอ่ะนี่
โอ้โหอ่านออกอากาศได้ไหมเนี่ยคุ้มเฮี้ยคุ้มเฮี้ย
คุ้มเฮี้ยเฮี้ย
บอกคุ้มมากโคตรเฮี้ยเลย แล้วก็ ตายโคตรคุ้ม
ใช่ตามคุ้มมันก็จะมีซุปกระดูกให้เป็นเส้นเลย
ยังมีอยู่ไหมหรือว่ากินแล้ว
มี
มีนะ
เดี๋ยวยังไม่เจ๊งไอ้เหี้ย มันก็ขายทุกวันนี้
อันนี้ และอันนี้คือ
พ่อมึงตาย
ห้องตาย
เปิดมา20 ปีแล้ว
เจ็บ
10 ปี
อีก 10 ปีถึง20
อ๋อ
โอเคเอามึงสบายใจ
สบายใจ เริ่มไงก่อนเนี่ย เฮียต้องป้อนดิ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่เลยเอาเส้นมาก่อนเลย
เอาหมูแดงหมูแดงหมูแดง
หมูแดงอันนี้เป็นหมูอันนี้คือไก่
ถ้าทั่วไปเขาเรียกอะไร บะหมี่แห้งอย่างนี้เหรอเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ก็เป็น บะหมี่แห้งทั่วไปมันก็ไม่มีน้ำราดไงใช่ไหม อันนี้ก็ทำน้ำราดพิเศษต่างหาก
เปิดก่อนเลย
เจอเต๋อระยำตำบอลก่อนเลย เต๋อตำยำระเบิดก่อนแล้วก็เลยเต๋อมาจะไปกินเขามันชูรสเยอะ ของกูชูรสไม่ใส่แต่กัญชาเยอะ มีประโยชน์กว่ากันเยอะมาแวะนี่ก่อน แล้วเมื่อกี้ไอ้เต๋อตอบมันจะได้ขี้ออกได้เลย
มาครับเจอกับร้านเต๋อตำยำระเบิดครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว ไปร้านไปเรื่อยจนกว่าจะกินหมดอ่ะ
โอ้โห มีทีมงานช่วยแล้วเนี่ยเพราะที่จริงเขากินได้ประมาณสักกี่คนที่ลูกค้ามานิยมมา
10 คนต้อง10 คนอยู่แล้ว10 คน ให้เลือกหมูกับไก่ไหนอร่อยกว่ากัน ไก่
ชอบสองอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้ชอบหมูมากกว่า พูดถึงหมู แม่ปองหมูอบรมควัน
ฮะ
สมปองเป็นเอาเป็นแม่ปองบอกพวกอาหารต้องแม่แม่เนี่ยแม่ปองเมื่อกี้มีพ่อไง
อ๋อ
พ่อมึงตายยังเหลือแม่อยู่
โอเค
แม่ปองหมูอบรมควัน
กินได้เลย
ฝากให้เฮียเนี่ยเว็บ2 นาทีกินได้เลย
จริงเหรอ
จริงเว็บเลย